ข้าวเหนียวแล้วก็จะมีหมกหมู
ไม้มะดันคืออะไรหรอ ไก่ย่างไม้มะดัน
ก้อยเนื้อเหรอ
ไก่ย่างไม้มะดัน
มีค่ะ เอาไหมล่ะ
ไม้มะดัน
กินกล้ากินได้ปะ
เรียนได้ มันคือไก่ย่างไม้มะดันที่อำเภอสังขะ
อันนี้เราอยู่ที่ร้านไก่ย่างนะครับ อำเภอห้วยทับทันนะฮะจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้
ไก่ย่าง ไม้มะดันเนี่ย
คนแนะนำเรามา
ที่ห้วยทับทันเนี่ยเขาจะใช้ไม่ใช้ไม้ไผ่เขาจะใช้ไม้มะดัน ไอ้เจ้าไม้มะดันเนี่ยมันจะมีรสชาติเปรี้ยวนะฮะมันจะทำให้ไก่มีรสชาติอีกพิเศษขึ้นมาอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนที่อื่น เป็นไม้ท้องถิ่นที่ หาได้ง่ายตามลำห้วยทับทันนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่ขายไก่ย่างไม้มะดัน คือร้านเป้าไก่ย่าง
ไก่ย่างทำจาก ไม้ใช้ไม้อะไรอะคะ
ไม้มะดันจ้ะ
ไม้มะดันมันดียังไงอะคะ
ถามจีบุ
<laughs> โอเค คุณป้าคะ ไก่ย่างไม้มะดันมันดียังไงอะคะ
ไม้มะดัน
ใช่
อ๋อมันมีคุณสมบัติ
ที่ทำให้
ค่ะมันทำให้แบบว่าเราย่างไก่นี่มันไม่ร้อนเวลาเราอยากจับไม้มันจะไม่ร้อน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีความเหนียว ไม่เปราะไม่หักเหมือนไม้ไผ่
อ๋อ มันก็ไม่เป็นเส้นๆด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
มันไม่เป็นเส้นๆเหมือนไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่เป็นนั่นมันจะมีเวลามันโดนความร้อนมันจะมีน้ำเปรี้ยวๆออกมาเปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยวๆด้วย
ๆ เอาถาดใส่ไปเลยตักน้ำจิ้มไปพร้อมจังเร็ว